สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoning War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง ทีมที่ผมใช้งานใน Sig War Guild War เยอะมากๆ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมได้ทำการตี Guild War กับ Sig War มานะครับ แล้วตอนใน stream มีคนถามพี่วานผมอยากจะใช้ทีมเดียวกันกับพี่เลยอ่ะมันจะต้องทำ rune ยังไงบ้าง แล้วก็ต้องมีการใส่ artifact ยังไงบ้างเข้าทีมไหนอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับอ่ะก็เป็น combo บ้านๆแล้วกันนะที่แบบผมใช้นะครับ ก็เป็น combo ลูลูกิมไฟแล้วก็กิมมืดนั่นเองครับกิมมืดอาจจะหายากหน่อยนะครับ ตำแหน่งของกิมมืดเองอันนี้พูดตรงๆนะครับ ก็บอกได้คำเดียวว่ามันหาตัวแทนยากมากๆ เพราะว่ากิมมืดมันมีความสามารถที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆจริงๆก็คือเป็นการตีและ stun ก็คือ skill 3เนี่ยน้องสามารถ stun ได้นะครับ แล้วก็เป็นการเด้งเกจตัวเองด้วยนะครับอ่ะ ขออนุญาตพูดก่อนตัวของลูลู and Gang ลูลูเนี่ยผมปั้นภาพรวมก็เกือบ 6 ตัวนะก็ประมาณเกือบ 6 ตัวเหมือนกันก็ถือว่าเยอะเยอะมากๆนะคือ ยอมรับจริงๆว่าตัวของลูลู and Gang กับพวกทีมพิษเนี่ยมันใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็โอกาสชนะเนี่ยแทบจะเกือบ 100%เลยคือโอกาสชนะสูงมากๆ ผมก็เลยทำไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมเป็นคนที่พอรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็น safe zone หรือเป็นแบบทีม safe ของเราแล้วอ่ะหรือเป็นทีมที่แบบ win rate เราสูงๆเนี่ยเราก็ทำการเหมือนกับประมาณว่า เราก็ทำการสร้างทีมนั้นขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าทีมเนี้ยมันมีข้อเสียเหมือนกันนะครับทุกคนก็คือข้อเสียถ้าในกรณีที่ทางเกมอ่ะมีการปรับนะครับทางเกมมีการปรับตัวของ skill หรือ nerf skill ลงไปเนี่ยแน่นอนครับทั้งที่เราปั้นมาทั้งหลายๆเนี่ยก็จะถูก drop ลงพอสมควร ดังนั้นนะครับสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารคือ เวลาเราทำทีมอะไรต่างๆเนี่ยเราควร คิดก่อนว่าถ้าโดนปรับมาเนี่ยส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าไม่ส่งผลกระทบอะไรยังไงเหมือนกับ ID ผมเนี่ย ผมแบบโอเค คือแบบคุณจะปรับหรือไม่ปรับเนี่ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ประมาณนั้นเป็นต้นนะครับอ่ะเริ่มกันเลยนะครับลูลู and Gang นะครับ แนะนำนะครับเป็นตัวของวิวแล้วก็เป็น EX นะครับทำไมต้องเป็นวิวด้วย เพราะว่าเวลาที่โดนฝั่งตรงข้าม สมมติว่าฝั่งตรงข้ามแน่นอนมีโอกาสที่จะเร็วกว่าเรา ดังนั้นอ่ะเราควรใส่วิวไว้ เพราะว่ามันจะเป็นการเหมือนกันสถานะต่างๆ สมมติว่าเราใส่วิว ฝั่งตรงข้ามมีการแบบลดเกจหรือมีโอกาสที่แบบรี skill เงี้ยและในการที่มีวิวมันทำให้เหมือนกับตัวของลูลูเองอ่ะมันจะไม่โดนรี skill เนาะก็ทำให้เหมือนกับชีวิตน้องก็คือ safe ขึ้นประมาณหนึ่งนะครับวิวกับ EX นะตัว speed นะครับถ้าเรียง turn order จริงควรเป็นตัวแรกของทีมนะครับผมควรเป็นตัวแรกของทีมเพราะอะไรสมมุติว่าในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามสาด damage มาปั้งแล้วแบบเราเกือบตาย สมมติเราเกือบตายปริมๆเราสามารถ heal ขึ้นมาได้นะครับ phase แรกคือเราสามารถ heal เพื่อนขึ้นมาได้ 2 ก็คือ ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามมีลบ buff มีลบ buff สมมุติว่าเราโดนลบ buff ไปเนี่ยลูลูก็อาจจะมีการ heal เพื่อที่จะเป็นการสร้าง buff ปีกขึ้นมาได้นั่นเองนะครับแบบนี้เป็นต้นนะฮะ ตัวของลูลูเองอ่ะ skill ไม่จำเป็นต้องเต็มก็ได้หรือถ้าเต็มก็จะดีมากๆแต่ของผมไม่เต็มนะเพราะว่าผมปั้นเยอะนะ6ตัวเลยด้วยกันก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับตัวของลูลูประมาณนี้นะฮะ rune ก็อย่างนี้เลยนะครับแต่ผมให้ดู op แต่ละ op เนาะ rune ไม่ได้สวยนะครับเป็น rune แบบปานกลางเป็น rune สีแบบสีฟ้าที่พอเล่นได้เห็นไหมสวยไหมประมาณนี้นะครับมันก็ไม่ได้สวยมากนะเห็นไหม speed ไม่ได้ top เลยทุกคนเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ค่าไม่ได้สวยเลยเห็นไหม นี่ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้จริงๆผมอยากรีเป็นต้านทานใส่ น่าจะต้านทานแหละนะครับคิเลตมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันน่าเป็นต้านทานนะครับ เช อ่ะประมาณนี้ เชดบโอเค อันนี้มันโอเคอยู่นะเพราะว่าเม็ดนี้คือโอกาสได้ใช้งานก็สูงพอสมควรนะครับ มันใส่ support ได้ไงเม็ดนี้มันตรงสายอ่ะประมาณนี้นะครับนี่คือเป็นตัวของ rune ลูลู and gang นะครับอ่ะแล้วทีนี้เรามาดูในเรื่องของ artifact กันบ้าง artifact เนี่ยจริงๆอ่ะถ้าเป็นในเรื่องของธาตุนะครับให้เป็นการลมแนะนำ <laughs> จริงๆผมเชียร์เป็นการลมมากๆเพราะว่าตัวของการลมเองอ่ะมันคือเวลาที่เราใช้ลูลูเข้าไปเราโอกาสที่จะเจอพินลมอ่ะสูงมากๆเนาะ แล้วทีเนี้ยพินลมก็ตีธาตุน้ำตีธาตุน้ำซึ่งลูลูมันเป็นธาตุน้ำมันก็จะมีโอกาสที่โดน damage ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นควรใส่เป็นแบบกันน้ำเยอะกันลมเยอะๆนะครับแต่ของผมไม่มีนะครับเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มแฟกเพิ่มนะครับประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนในเรื่องของฝ่ายสนับสนุนนะครับหรือเป็นพูดง่ายๆคือ artifact ตามประเภท พยายามโฟกัสที่ skill 2 skill 3 heal skill 1 heal อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับมันจะทำให้ลูลูของเราเนี่ย heal แรงขึ้นนะครับประมาณนี้ของผมใส่ skill 3 heal skill 2 heal นะครับประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาเลยครับเป็นตัวต่อมาก็คือตัวของกริมนะครับกิมจริงๆการเรียง turn order คือตัวลูลูกิมมืดแล้วก็กิมไฟทำไมถึงต้องเป็นกิมมืดก่อนกิมไฟก็พี่ speed คือแบบ speed ผมห่างกันแค่2หน่วยเองมั้ง <laughs> speed ผมห่าง2หน่วยทำไมต้องเป็นกิมมืดก่อนกิมไฟเพราะว่าตัวของกิมมืดเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นการ stun การันตีเนาะโอเคแล้วกันเนาะคือ skill 2ของตัวของกริมมืดเองอ่ะมันจะเป็นการสาดพิษให้กับศัตรูทั้งหมดถูกต้องใช่ไหมแล้วก็จะเป็นการได้เล่น turn ต่อไปทันทีการได้เล่น turn ต่อไปทันทีเนี่ยก็คือ skill ที่3ของน้องเนี่ยเวลาที่ฝั่งตรงข้ามอ่ะมีในเรื่องของ buff พิษบนหัวมี buff พิษบนหัวเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมมันจะเป็นการการันตีว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะจะเป็นการ stun ถ้ามี buff พิษเนี่ยแทบจะการันตี stun เลยแต่ถ้าไม่มีพิษก็คือจะไม่ stun นะครับอันนี้เงื่อนไขคือคุณจะต้องมี buff พิษบนหัวก่อนนะครับมันจะเป็นเหมือนกับการ stun นั่นเองเป็นต้นพอ stun เสร็จเรียบร้อยนะครับ การ stun 1ครั้งเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเกรดนะครับทีละ 20% สมมติว่าเรา stun ครบ5ไม่ใช่ stun ครบ5สิเราจะตีเป้าหมายสุ่มก็จริงเว้ยแต่ว่าถ้ามันตีตัวที่มันสมมติว่าเป้าหมายตัวแรกตี stun ไปปั๊บแล้วมันตีที่เหลือมันตี ย้ำตัวแรกเนี่ยแล้วมันตี stun เนี่ยมันนับนะครับมันนับนะครับ นับหมดเลยนะครับขอแค่ stun คือมันนับเลยเท่ากับว่าไอเกรดตัวนี้เองมันก็จะเป็นเหมือนกับเรียกไงดี พอสมมติเกจมันเต็มเสร็จเราสามารถสาด skill 1หรือสาด skill 2ถ้าในกรณีที่มัน EX ได้อ่ะตัวของกริมมืดเองอ่ะมันจะเป็นการเบรกหรือเป็นการ save ตัวของทีมมากๆคือ skill 2เสร็จปึ๊บเรียบร้อยใช่ไหม skill 3เสร็จทำให้ศัตรูติดสถานะ stun ซึ่งโอกาส stun เนี่ยมีสูงมากๆแล้วทำให้ศัตรูไม่สามารถที่จะเข้าเล่น turn ได้นั่นเองครับมันทำให้แบบฝั่งตรงข้ามเนี่ยแทบจะโดนตัด combo ไปแล้วเรียบร้อยนะอ่ะตำแหน่งของกริมมืดผมใส่เป็น EX View นะครับทำไมต้องใส่เป็น วิวด้วยเพราะว่า เราไม่แน่ใจว่าตัวลูลูเราอาจจะโดน stun ก็ได้หรืออาจจะโดนอะไรก็ได้ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยการที่ใส่ตัวของกริมมืดเนี่ยเป็นตัวของวิวมันทำให้ตัวของกริมมืดเองก็สามารถ support ตัวของมันเองได้นะครับกริมมืดไม่ต้องทำเร็วมากๆไม่ต้องทำเร็วเลยครับประมาณสัก100ประมาณ100โอเคแล้วนะแต่ว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือเลือดกริมมืดต้องการเลือดต้องการ def ค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะ rune ของกริมมืดจะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยไหมก็ไม่นะคือ rune แบบทุกคนมันเป็น rune สีแบบมันไม่ได้ใช้งานแบบเยอะเวอร์เว้ยมันเป็น rune แบบประมาณนึงเห็นไหม มันไม่ได้สวยนะครับเห็นไหมนี่ rune ผมไม่ได้สวยขนาดนั้นนะครับเนี่ยผมหาสีฟ้ามาเสริมอยู่ นะครับ เจ็ดสวยงาม ส่วนมากอะสีฟ้าผมจะเสริมกับ content แบบประมาณนี้แหละพวก PVE อะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหม นะครับเนี่ย rune ไม่ได้สวยเลยครับทุกคนไม่มีความสวยไม่มีความแบบว้าวเลยอะจริงๆเห็นไหมไม่มีความสวยนะครับเป็น rune แบบเหลือๆจากที่แบบเราไม่ค่อยได้ใช้เห็นไหมเนี่ย rune ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเนี่ยเห็นไหม rune ไม่ได้ใช้เลยนะครับแล้วผมเสริมอ่ะผมเสริมสีฟ้าด้วยนะครับทุกคนผมไม่ได้เสริมเป็นสีม่วงผมเสริมกับสีฟ้าเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ทำไมผมต้องทำแบบนั้นด้วยพี่วันทำไมพี่วันต้องเสริมเป็นแบบสีฟ้าด้วยคือผมอาจจะมีนิยามไว้ว่าถ้าในกรณีที่ เราเนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้เม็ดนั้นหรือไม่ค่อยได้ใช้ rune ตัวเนี้ยเราใส่เป็นคอนเทนต์ PVE ข้างนอกใช่ปะมันก็จะเป็นเหมือนกับประมาณว่าไอ้ rune เนี้ยมันก็จะใช้เป็นแค่ข้างนอกมันจะไม่ได้ไปตีคนแบบพวก RTA อะไรมากเงี้ยมันเป็น rune เหลือๆเราก็สามารถมาประกอบใช้ได้มันเป็น rune ที่ไม่สุดนะทุกคนมันเป็น rune แบบประมาณหนึ่งแต่ว่าถือว่าเล่นงานพอใช้งานได้ไหมพอใช้งานได้นะประมาณนี้ก็ stat โดยรวมจะประมาณนี้ครับพยายามทำเลือดบวกรวมกันนะให้ได้แบบ 30,000 ถึง 40,000 เพราะว่ามันมีโอกาสเยอะมากๆที่ฝั่งตรงข้ามจะ EX อ่ะถูกต้องนะครับ โอเคส่วนในเรื่องของ Artifact นะครับผม Artifact ฝั่งในเรื่องของประเภทเนี่ยก็ควรเป็น skill 2 skill 3แม่นยำนะครับทำยังไงก็ได้ให้ตัวของแม่นยำเราเองเนี่ยถึง 85 เพราะว่าตัวของธาตุมืดเองมันมีความเสมอธาตุเนาะถ้ามี 85 ขึ้นไปหรือแม่น 85 ขึ้นเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแบบแจกพิษติดง่าย stun ติดง่ายอะไรประมาณนั้นเป็นต้นนะครับก็ key หลักมี 2 อย่างนะครับแล้วทีเนี้ย อันเนี้ยจริงๆผมไม่ค่อยมีเรียกไงดีผมไม่ค่อยมี artifact ธาตุเนาะก็เราสามารถใส่เป็นเกี่ยว additional damage ตาม speed ได้เพราะว่ามันจะเน้นจากที่ skill ที่ 3 หรือ additional damage ตามเลือดก็ได้หรือจะเป็นตัวของกันธาตุแสงก็ได้นั่นเองแต่จริงๆอ่ะผมเชียร์นะเป็นตัวของ additional damage ตามเลือดกับตาม speed จะดีที่สุดของผมไม่ค่อยมี rune ผมก็เลยใส่เป็นแบบนี้นะครับอ่ะประมาณนี้เป็นต้นนะฮะโอเคสุดท้ายนะครับผมกริมมืดนั่นเองครับกริมมืดเนี่ย ผมใส่เป็น stun นะครับกิมมืดผมไม่ต้องการแม่นยำเยอะนะครับเหมือนไม่ต้องการแม่นยำเยอะเหมือนตัวของกิมฟาดไฟกิมโทษขออภัยกิมไฟผมไม่ต้องการแม่นยำเท่ากับกิมมืดเพราะว่ากิมมืดเราหวัง stun เราหวังผลแต่ตัวของกิมไฟเราเอามายืนโง่ๆเฉยเอาง่ายๆคือกิมไฟมันมี skill ที่ดีมากๆก็คือเหมือนกับ skill ที่3ของน้องอ่ะจะเป็นการ dodge พิษเพิ่มขึ้นถูกต้องใช่ไหมสมมติว่าพิษมันเข้า 5,000 มันจะกลายเป็น 10,000 ก็คือ dodge เพิ่มขึ้นเท่าตัวตัวของกิมไฟเองอ่ะเราต้องใส่เป็น stun นะครับเพราะอะไรถึงต้องใส่เป็น stun ทำไมถึงไม่ใส่เป็น EX เพราะว่าในกรณีที่แบบฝั่งตรงข้ามอ่ะมันไม่ติดสมมตินะเราใช้กิมมืดไปเรียบร้อยแล้วมันไม่ติด stun ไอตัวของกิมไฟเองอ่ะมันจะมี skill ที่2ครับผมเป็น skill หมู่มันเป็น skill หมู่นะครับเป็นในการสาดพอมันสาดเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมมันจะมีโอกาสที่จะทำให้ตัวของศัตรูมีโอกาส stun นะครับก็คือเป็นการแบบ stun จาก rune นะฮะประมาณนั้นเป็นต้นนะครับส่วนลูผมใส่เป็น stun กับวิวนะครับเหตุผลเดียวกันเลยก็คือถ้าสมมติลูลูโดนขัดแข้งขัดขาเงี้ยเราก็ยังมีวิวที่จะเอาตัวรอดนะตัวนี้ต้องทำถึกเข้าไว้เพราะว่าห้ามตายตัวนี้ห้ามตายในช่วง wave แรกห้ามตายเลยเด็ดขาดเพราะว่าอะไรถ้าตัวนี้ตายกิมไฟเราจะไร้ประโยชน์ทันทีคือกิมไฟตายไปทีมพิษแทบจะหมดความหมายนะครับ ดังนั้น rune ก็จะใส่ประมาณนี้เห็นไหม rune ไม่ได้สวยครับ rune ไม่ได้สวยเลยครับเห็นไหมนี่ เป็น rune แบบพอใช้งานได้ครับประมาณนี้อันนี้ก็มีบ้างประมาณหนึ่งสวยอยู่ นะครับ เห็นไหมไม่ค่อยสวยนะเป็น rune แบบพื้นๆเลยนะเห็นไหม ประมาณนี้นะครับเป็น rune พื้นฐานนะครับที่แบบหลายคนมองข้ามส่วนในเรื่องของ artifact นะครับเป็นเกี่ยวกับ skill 3แม่นยำ skill 2แม่นยำเพราะอะไรถึงก็เป็นแบบนั้นเพราะว่า skill 3ของมันเองก็เป็นแบบทุกการโจมตีของน้องเป็นการแบบห้าม heal ด้วยกับการแบบแจกพิษห้าม heal แจกพิษ skill 3เป็น passive นะครับผมก็ถือว่าดีมากๆ skill ที่2ก็คือเป็นการโจมตีนะครับแล้วก็ skill เนี้ยถ้าเลือดต่ำกว่า 30 เปอร์เป็นการติด cri อันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับแล้วก็ฝั่งในเรื่องของธาตุเนี่ยพยายามใส่เป็นกันน้ำไว้เยอะๆนะครับเพราะว่ามันจะมีโอกาสที่โดนข่วนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่า combo มันเป็นจังไดบ้างนะครับผมโอเค อันนี้ผมใช้ไป2น่าจะเป็น2บ้านแล้วมั้งโอ้เรียบร้อยครับ <laughs> ข้ามไปแล้วเรียบร้อยนะอ่ะเวลาที่ผมใช้ในการตีผมก็จะใช้แบบ ทีม basic ในการตีนะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับในคิวผมคุยเยอะกันไปหน่อยนะ ผมใช้ทีมแบบนี้เข้าสมมตินะ ฮะ สมมติอ่ะเป็นแบบนี้เนาะ ก็สามารถเซตทีมได้เลยครับ1 2 3อ่ะแล้ว lead เนี่ยเราสามารถใช้ lead ไหนก็ได้แล้วแต่เลยครับฟรีสไตล์มากๆโอเค ปั๊บเลือกไปแต่ต้องบอกก่อนนะทีมนี้มันไม่ได้เป็นทีมที่ 100% ขนาดนั้นครับมันก็จะมีโอกาสที่แบบลื่นบ้างอยู่พอสมควรเห็นไหมโอเคเนี่ยคือแบบ ถ้าเราไม่ใส่กันน้ำเราก็จะโดน damage ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับอันนี้ผมพยายามลูลู and the gang เองอ่ะจะเป็นการตีก่อนก็ได้หรือจะเป็นการ skill 3ก่อนก็ได้แต่จริงๆอ่ะผมไม่ค่อยเชียร์ให้ skill ที่3ก่อนเพราะอะไรเพราะว่าส่วนมากฝั่งตรงข้ามจะได้ออกก่อนเราอยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นเนี่ยพอฝั่งตรงข้ามเล่น turn เสร็จเรียบร้อยอย่างเงี้ยเราค่อยมา heal ตอนจังหวะอีกจังหวะหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วเวลาเราแจกพิษเนี่ยดูฝั่งตรงข้ามดีๆนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามไม่อ่ะอย่างเงี้ยมันมีปีกหนึ่งปีกใช่ป่ะเราไม่ควร skill 2ไปเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มอ่ะหรือถ้าในกรณีที่เรารู้สึกว่าเอ้ย เราไม่กล้าเสี่ยงเราไม่กล้าเสี่ยงเราไม่อยากเสี่ยงเราสามารถ skill 2แล้ว stun ไปก่อนก็ได้นะครับนะประมาณนี้ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก stun ไปก่อนแบบนี้ก็ได้แต่ไม่ควรใช้ตำแหน่งของกริมไฟไม่ควรใช้ตำแหน่งของกริมไฟ skill 2เพราะอะไรเพราะว่าถ้ากริมไฟ skill 2ไปเรียบร้อยเนี่ยเราจะเป็นการแบบ คือเปลือง skill อะแทนที่เราจะ stun 3ตัวแต่ว่าเรากลับที่ stun ได้แค่คือมา stun จากตัวของกริมมืดอยู่แล้วเราไม่ควรที่จะ stun ต่อถูกต้องใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นการตีปกติอ่ะทีเนี้ย ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นการที่ใกล้จะได้ turn แล้วนะครับอันนี้เราตีไปก่อนฟึบนะครับอ่ะในเมื่อฝั่งตรงข้ามใกล้จะได้ turn แล้วซึ่งฝั่งศัตรูอาจจะต้องมี EX ใช่ไหมเราจะสามารถใช้ skill ที่3ได้หรือ skill ที่2กดอะไรก็ได้นะครับ ฮิวไปฟึบมันจะมีการมีปีก2อันเห็นไหม เห็นไหม EX เห็นไหม อันนี้คือการ EX นะครับผมถ้าสมมติว่าในกรณีที่ เราไม่ skill 3เมื่อกี้แล้วมันเกิดเคสของการเกาะแตกเกิดขึ้นตัวของวูฟเนี่ยจะหันมาตีของกริมมืดทันทีแล้วถ้าพิน EX ขึ้นมาอีกทีหนึ่งมันสามารถตีพินมันสามารถตีของกริมมืดได้อีกก็โอกาสที่จะ fail ก็ค่อนข้างสูงมากอ่ะเห็นไหมทีเนี้ยพอเรา skill 3เป็นเนี่ยมันมีโอกาส stun ถ้ามันไม่ stun มากสุดตัวของโอนี้ก็จะสวนพอโอนี้สวนเสร็จปั๊บเนี่ยลูลูเราก็สามารถที่จะล้างได้อยู่ดีล้างเกาะแตกได้แล้วก็พอมอบ buff ปีกได้ซึ่งมันโอเคนะครับฟึบสาดไปนะครับผมแล้วก็ตีปกติเลยชึบ อันนี้ก็ตีปกติเลยครับ ตีปกติเลยครับชึบ ตีปกติเลยครับผมเราคอยที่จะเป็นการ save หรือเป็นการ heal ย้อนหลังดีกว่าครับสมมติอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราควร heal heal เป้าเดี่ยวหรือ heal แบบ heal หมู่ก็ได้นะอันนี้ไม่ซีเรียสโอเคตีไปปุ๊บนะครับ ทีนี้ผม stun ตึ๊ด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 นะมันจะสวนเกาะแตกเห็นไหม มาสวนเกาะแตกอยู่แล้วครับเพราะว่า ไอตัวนี้ผมใส่ตีแฝกค่อนข้างแน่นโดดฟึบฟึบฟึบเห็นไหม เราเกือบซีแง่แก่นะครับผมแต่ว่าด้วยความที่เราถึกมากๆแล้วเราใส่กันธาตุน้ำมันก็จะช่วยได้เยอะพอสมควรนะครับทีนี้เราล้าง buff ไปฟึบโอเค สวยงามครับ แล้วก็ตีเราสามารถมอบปีกให้แบบนี้ก็ได้นะครับชึบอย่างเงี้ย โอเคตีตึ๊กตึ๊กตึ๊กนะครับ อันนี้มันยังไม่เกิดเคสของการ EX ขึ้นมาเฉยๆนะอันนี้ EX น้อยนะครับผมอันนี้ก็ตีปกติ ชึบสวนก็สวนไปนะครับ โอเค ใช้พิษแล้วก็ตีครับ ปึ้งปึ้งปึ้งโอเคเห็นไหม อันนี้ก็ตีชึบนะครับ ตีปกติ สาดพิษครับนี่คือข้อดีของ EX นะถ้าเราไม่ได้ใส่ EX เนี่ยมันก็จะไม่เป็นภาพแบบนี้นะอ่ะประมาณนี้เป็นต้นนะครับคือต้องบอกขออนุญาตบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันไม่สามารถเข้าได้ทุกหลังหรอกแต่ว่ามันก็เข้าได้บางหลังนะครับอย่างบ้านนี้ก็เข้าได้นะครับอย่างอันเนี้ยก็มีโอกาสเข้าได้เหมือนกันแต่เสี่ยงอาจจะเสี่ยงเพราะว่า อะไรถึงเสี่ยง แพนด้ายังไงก็ต้องโดดตัวของกริมไฟอยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมไอตัวเนี้ยมันจะต้องตีลูลูอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าแบบ AI มันอ๋องจริงแบบ ฝั่งแพนด้าโดดแล้ว skill 2ดันทะลึ่งลบ buff ติดเสือย้ำต่อเนี่ยคือตายได้เลยนะครับ ดูนะ skill 3เสร็จปั๊บนะครับแพนด้าโดด ดึงครับผมเนี่ยเห็นไหมแล้วถ้ามันเกิดเคสของการ EX ขึ้นมาทุกคนเห็นภาพป่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะซีแงแกครับอันนี้เราต้องฮิวนะครับยังไงเราก็ต้องฮิวขึ้นมาฟึบนะครับตัวของกิมเมอร์ skill ที่2ครับแล้วก็ skill ที่3ครับ ชิปโอกาสเมื่อกี้แพนด้าไม่ X จริงๆนะถ้าแพนด้า X เนี่ยตัวของกริมไฟตายได้เลยแต่ว่าผมบอกก่อนว่ามันก็มีโอกาสใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าแพนด้าบางคนก็ใส่ไปดูดเลือดอันนี้ก็ต้องแบบเล่นเกมทายใจเอาตรงๆนะครับ โอเค อันนี้เราต้องกด skill นะครับผม heal 3 skill ที่3ครับฟึบเพื่อจะสร้าง buff ปีครับตึ๊กตึ๊กตึ๊กเห็นไหม ใช่ แพนด้าเบรกไปครับผม skill ที่2ครับอันนี้อาจจะนานหน่อยแต่บอกเลยว่าก็ลงได้เหมือนกันก็ค่อนข้างชัวร์พอสมควรนะครับเนี่ยมอลลี่บุกป่าเนี่ยแม่ง EX เถื่อนนะ ชึบตึ๊กตึ๊กตึ๊กเนี่ย stun และเรียบร้อยนะครับผม กิมไม่ควรใช้ skill ที่3เมื่อกี้เพราะมันไม่คุ้มกันนะครับ ล้างขึ้นมาชึบตีโอเคถ้าเราไม่ล้างเกิดอะไรขึ้นเกาะแตกครับผม เกาะแตกนี่ซวยได้เลยนะครับทีนี้เราก็ skill 2ฟึบ แล้วก็ stun ครับเกมอันนี้อาจจะนานหน่อยมันขึ้นอยู่กับว่าฝั่งตรงข้าม X มาก X น้อยนะครับผมถ้าฝั่งตรงข้าม X มากๆเราก็สวยถ้าฝั่งตรงข้าม X น้อยเราก็แบบสบายใจนะครับผมอันนี้ขอตีตัวนี้ก่อนโอเค ชึบ เรียบร้อยครับผมโอ้โห EX แบบนี้ โอ้ถ้ามัน EX ซ้ำอีกนะ ชิบหายเลยครับstun นะครับผมเกมดีสปอร์ตตึกๆเห็นไหม พอเลือดน้อยมันหันมันเวเลยมันหันกลับมันหันหลังเลยครับเห็นไหมดูนะตึง พอรู้สึกว่าเลือดน้อยปั๊บมันวิ่งเลยมันวิ่งหน้าตั้งเลยครับผมเสือโอเค ชึบ ตีไปครับอันนี้ก็ stun ครับมันลงได้แต่ความเสี่ยงสูงมากทีมเนี้ยผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ว่ะจริงทีมเนี้ยผมไม่เชียร์เลยจริงความเสี่ยงมันสูงเกินไปครับ โอเค สวยงามครับ ถ้า X นี่ตายเลยอ่ะเห็นไหมเรียบร้อยแล้วลงได้นะครับแต่ว่าค่อนข้าง หลายคนก็เห็นเมื่อกี้มันเสี่ยงเนาะมันเสี่ยงมากๆก็ถือว่าลงได้ครับ ทีมพิษปั้นมาเนี่ยคุ้มนะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เพียงแค่แบบบ้าน4ดาวมันสามารถใช้บ้าน5ดาวได้ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ แชร์ให้คนในกิลด์ดูก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าบ้านแบบไหนที่ใช้กิมทีมพิษเข้าได้บ้างนะครับผม มันก็ไม่เป็นมันไม่ได้เป็นการแบบเปรยแบบขนาดนั้นนะมันจะเป็นเหมือนกับประมาณว่าเราไม่ได้เป็นการเปรยทีมนะคือต้องบอกก่อนทุกคนทีมการทุกทีมอ่ะมันไม่สามารถกันได้หรอกครับเพราะว่าอะไรมันขึ้นอยู่กับตัวของ AI เนาะขึ้นอยู่กับว่า AI มันฉลาดมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย ถ้า AI ฉลาดมากเราก็โอกาสที่จะกันได้ก็คือสูงแต่ถ้าฉลาดน้อยก็คือกันก็กันไม่ได้อยู่ดีอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับคีย์หลักในการใช้ทีมพิษเข้าคือ1ฝั่งตรงข้ามห้ามมีลบ buff นะครับห้ามมีลบ buff จนเกินไปอย่างเช่นหมวยแสงเนี่ยก็ไม่ได้นะหมวยแสงเนี่ยความเอาโอกาสที่จะ fail ก็คือสูงมากๆอยู่พอสมควรนะครับหมวยแสงตัวที่มันสามารถลบ buff ได้เนี่ยอันนี้ห้ามใช้เด็ดขาดนะครับหมวยแสงแล้วก็ตัวที่แบบสามารถที่แบบเป็นการเขาเรียกไงอ่ะเป็นการตีทะลุพวกวิวหรือเป็นการแบบรี skill เงี้ยอันนี้คือไม่ได้ลบ buff รี skill ผมไม่ค่อยเชียร์นะครับผมในการใช้ทีมพิษเข้านะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเถื่อน <laughs> มันเถื่อนเกินไปนะครับประมาณนี้นะครับ ทีเนี้ยลูลู่เนี่ยแก๊งที่ผมปั้นมาเยอะเพราะว่า ผมจะใช้ทีมคอนแฟงด้วยผมจะใช้ทีมแบบพวก snipe ด้วยเผื่อบางคนตั้ง snipe มาอย่างเงี้ยลูลู่ผมก็ต้องทำ support ไว้ทำไว้6ทีม ลูลู่ผมทำไว้6ตัวนะครับทีมที่ผมทำไว้น่าจะ4ตัวมั้งทีมที่ผมทำไว้4ทีมนะครับแล้วก็ทีมคอนแฟงทีมของแฟงน้ำกับฟักทองนะผมทำไว้3ทีมประมาณนี้เพื่อที่จะแบบ standby รออย่างเงี้ยเพื่อแบบอย่างน้อย win rate มันจะสูงขึ้นเว้ยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับ เลือดในวันตัวละเท่าไหร่30โอเคครับ อือฮึ ก็เรียกไงดีทีมคอนแฟงอ่ะไม่ใช่ทีมคอนแฟงทีมแบบ พวก อันนี้แฟงน้ำเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูก่อน โอเค ทีมแบบเนี้ยผมก็ปั้นคือจริงๆอ่ะบ้าน snipe มันก็มีเจออยู่พอสมควรเพราะว่ามันก็กันได้นะจริงๆ snipe ก็กันได้อยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ตัวของทีมพวกทีมพิษเองอ่ะมันก็สามารถเล่นได้หลากหลายดังนั้นอ่ะผมแนะนำให้คนทำไว้ติดอย่างแบบอย่างไม่ดีเลยจริงๆก็ประมาณสัก 2-3 ทีมไว้กำลังโอเคนะประมาณนี้นะครับมันเข้าบ้าน5ดาวได้นะจริงบ้านเนี้ยเข้าได้สบายนะจริง บ้านเนี้ยเข้าได้แบบ easy เลยอ่ะเดี๋ยวผม test ให้ดูแล้วกันว่ามัน easy แค่ไหนนะครับ แต่ต้องขออนุญาตบอกอย่างนี้ก่อนว่ามัน easy จริงเว้ยแต่ว่าถ้า AI มัน EX จริงๆอ่ะเราก็แพ้ได้นะอ่ะเดี๋ยวให้ดู นะครับความ easy ของมันคือยังไงบ้างครับพี่อย่างเงี้ยดูนะ เดี๋ยวผมให้ดูเลยแต่ว่าถ้ามัน EX แบบ TT อย่างเงี้ยชิบหายครับผมบอกเลยจริงๆโอเค อันนี้เราตีห้ามฮิวนะครับผมถ้าเขายังไม่ใช้ปีกอ่ะอันนี้คือช้าพินตัวนี้ช้าแหละอันนี้ปุ๊บเราดู ตีชืดๆนะครับสา skill ไปปุ๊บนะครับ ดูนะปึ้งเนี่ย EX เมื่อกี้ถ้าเกิดเคสเกาะแตกเกิดอะไรขึ้นผมโอกาส fail สูงนะ แต่มันโชคดีที่มันไม่ติดเกาะแตกเฉยๆนะครับ โอเค นี่เห็นไหม สลับเลือดแล้วครับ ยังไงต่อ ล้างนะครับอันนี้ซวยนะเราทำมาเมื่อกี้คือศูนย์เปล่าเลยนะจริง อันนี้คือไม่สามารถกดฮิวได้นะ ไม่สามารถกดแจกพิษได้เพราะมันไม่คุ้มกันนะครับ ปึ๊บ อาจจะแตกได้นะดูทรงผมฮิวผิด เนี่ยเรียบร้อยแตกเลยอันนี้คือแตกแล้วนะครับ ผมฮิวผิดนะเนี่ย โอเค อันเนี้ยผมฮิวผิดนะครับเมื่อกี้ผมไม่ควรฮิวให้กิมมืดเนาะ โอเคอันนี้แตกแล้วนะครับเรียบร้อยเห็นไหม นี่คือความเสี่ยงนะผมอันนี้คือผมเล่นพลาดเพียงแค่จังหวะเดียวพังเลยทีมอ่ะ สีแง่แก่ได้เลยครับ อันนี้เราไม่ต้องฮิวนะปล่อยเลยครับ ชิป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ้ง ปึ้ง โอเค ถ้าเกิด skill 2แล้วล้างเนี่ยเราซวยเหมือนกันนะ ทำไมถึงว่าซวยเพราะหนึ่งเลยครับผมถ้า skill 2แล้วล้างเนี่ยเท่ากับว่า turn ต่อไปเราก็แจกพิษไม่ได้เหมือนกันจริงปะ ตี พยายามเล่นตัวของพินไฟให้จบก่อนนะครับเพราะว่าพินไฟเองอะถ้าไม่มีตัว support แล้วไอทีมพวกนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวแล้วครับ เมื่อกี้ผมเล่นผิดแค่จังหวะเดียวนะเว้ยจริงแค่จังหวะเดียวผมแตกเลยเว้ยจริงเลยทุกคนนี่คือความน่ากลัวเว้ยจริงของทีมเนี้ยนะครับเล่นทีมจังหวะแล้วก็ทีมคันไอตัวเนี้ยไม่ติด stun เว้ยจริง <laughs> เป็นตัวที่แบบไม่ติดสถานะอัมพาตนะครับเป็นตัวที่โกงมากๆนะครับ ดูนะ ก็ถ้าทำแม่นยำเยอะๆเนี่ยผมพูดเลยคำเดียวว่าเกาะแตกสแลขาดเลยจริงๆถ้าเกาะแตกมาเกิดอะไรขึ้นพอเกาะแตกเสร็จปั๊บแล้วเกิดเคส EX ขึ้นมาเนี่ยเรียบร้อยครับตายเลยนะครับเห็นไหม ค่อนข้างน่ากลัวมากนะทีมนี้จริง มันไม่สามารถติด stun ได้ทุกคนดูดิ ประมาณนี้นะครับ สบายไหมสบายนะครับมันดูเหมือนสบายเว้ยแต่ว่าถ้าคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการเล่นเลยอาจจะแตกได้อย่างบ้านนี้ก็เข้าได้นะบ้านนี้ก็เข้าได้เหมือนกันแต่เหมือนเดิมนะครับบ้านนี้คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือกลธาตุน้ำกลธาตุน้ำเนี่ยคือถ้าตีมาปั๊บเนี่ยคือแบบชิบหายถอน buff นะครับแล้วมัน EX ต่อนะคือสวยนะจริง อันนี้คือเราต้องล้างนะไม่ได้ เชตีครับ ดูความชิบหายของกลน้ำตึงอันนี้คือยังไม่ X นะเว้ยจริงเมื่อไหร่ก็ตามที่กลน้ำเกิดเคส EX ขึ้นมานี่เราซวยนะเว้ยเพราะว่ามัน skill 2มันแบบ skill 2มันก่อแตกนะผมแม่งโคตรแรงอะแรงจริงๆทุกคน อันนี้ยังไม่ X นะถ้า X เนี่ยโหเละเทะบอกเลยจริงๆ อันนี้เราต้องฮิวดักไว้นะเพราะว่ากลอะไรก็เกิดขึ้นได้ ดูนะตึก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  โอเคอันนี้ไม่ X นะครับไม่ X ไม่ X ถ้าไม่ X ก็สบายกันจริงเอาตรงเลยพูดกันตรงๆถ้าไม่ X ก็สบายแต่ถ้าไม่ X ก็คือชิบหายผม ผมเห็นพี่เคเคทำประมาณ7ตัวมั้งทีมเนี้ย7ตัวนะเว้ยคือโคตรเยอะอ่ะ คือทำแบบ เอาไปแบบอะไรวะพี่ทำไมเยอะจังตอนนั้นที่แบบยังไม่จริงจังในซีกวอลเขาแบบไม่เข้าใจ แต่พอแบบเริ่มจริงจังในซีกเริ่มเข้าใจแล้วมันเป็นทีมที่ easy อ่ะมันเป็นทีมที่สบายครับ ประมาณนี้ เห็นไหมง่ายไหมง่ายไหมดูเหมือนง่ายนะแต่ถ้าคุณคิดสภาพกลับกันถ้ามันเกิดเคส EX ขึ้นมาพอเจาะเสร็จปั๊บเกิดเคส EX ขึ้นมามันจะเกิดเคสอะไรขึ้นมามันทำให้เหมือนกับว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะก็จะซีแง่แก่แล้วเว้ยจริงเพราะกลอ่ะมัน EX โหดนะเว้ย EX ปั๊บได้ยิงทีโอ้โหคือแบบโหดร้ายมากโอเคก็สำหรับทีมพิษก็จะประมาณนี้นะครับเห็นเพื่อนๆสอบถามมาเยอะมากๆก็เลยอยากจะลองทำคลิปขึ้นมานะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ see you next time นะจ๊ะจุ๊บๆนะครับ